ทุกๆเช้าของคนกรุงเทพกว่า 5.4 ล้านคนในเมืองนี้กำลังมุ่งหน้าไปทำงาน ไปเรียน ไปใช้ชีวิต และการเดินทางก็คือโจทย์ใหญ่ของทุกวัน จะทางด่วน ทางรถ ทางเรือ หรือทางรางอย่าง MRT ในแต่ละวัน MRT มีผู้โดยสารกว่า 400,000 คน โดยเฉพาะ Rush Hour ตอนเช้า บางช่วงรองรับได้สูงสุดถึง 40,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆเลย ก่อน 7 โมงเช้า เดินสบายๆ หาที่นั่งได้ง่าย 7 โมงถึง 8 โมง คนเริ่มทยอยเข้า สถานีเริ่มคึกคัก 8 โมงถึง 10 โมงนี่แหละพีคสุด ทุกคนมารวมตัวกันที่ MRT โดยไม่ได้นัดหมาย ถ้าเป็นคอนเสิร์ตก็เรียกว่าโซเอาเต็มทุกที่นั่ง พอหลังจาก 10 โมง บรรยากาศก็กลับมาสบายๆ อีกครั้ง พูดให้เข้าใจง่ายๆ ในทุกๆ 10 คนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าในกรุงเทพจะมี 3 คนที่ใช้ MRT สายสีน้ำเงิน และเขาคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น
สายแล้ว
ตีกินข้าวก่อนไหมลูก
สายแล้วครับมา
นี่คือแจ็คหนุ่มออฟฟิศที่ขึ้นชื่อเรื่องตื่นสายเป็นประจำ ชีวิตเช้าๆของเขามักเริ่มต้นด้วยความเร่งรีบและความวุ่นวายแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้ยสายก็สายหิวก็หิวรู้งี้ตื่นเช้าอีกหน่อยก็ดีโอ้ย
พี่กินข้าวก่อนไหมลูก
โอ้ได้เลยครับมาหิวพอดีเลย
วันนี้อร่อยด้วย
ถ้าคุณเป็นสาย Early Bird นกที่ตื่นเช้าก่อน 7 โมง MRT จะโล่งมาก เดินเข้าแบบสบายๆ ได้เริ่มต้นวันแบบชิลๆ เปลี่ยนจากวันธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นวันที่พิเศษ เริ่มต้นวันด้วยพลังที่พร้อมกว่าเดิม